ป้าข้าวผัดกัดที่นอน
เงียบเงียบเงียบ
ป้าขึ้นมาแล้ว
อืมมันนี่คือหนุ่มดีแท้วะ เฮ้ยอีพ่อมาแล้ว อย่าตีหนูเด้อ เนี่ย
เอาสิเมื่อกี้บ่นน่ะ
ก็เศร้าแท้วะ
ถอนหายใจ
ทำไม
พ่อก็ด่า แม่ก็บ่ช่วยหนูเลย
ทำไม ดื้อ ดื้อ
หนูสำนึกผิดแล้วพ่อจ๋า
ขอมือ ขอมือไม่กัด
อื้อ
ขอมือ
ดีกัน จิแคน ดีกันเนาะ
กัดที่นอนทำไม
ก็เห็นมันนุ่มเนาะ
ฮะ กัดที่นอนทำไม
คิดว่าพิซซ่าหนูลองกัดเล่นซื่อซื่อ
ผิดไหม
ผิดแล้ว
ผิดไหม
สำนึกผิดแล้ว
กัดที่นอนผิดไหม
พ่อ อย่าด่าหนู
ผิดไหม
พ่ออย่าด่าหนูหลายเอ้า
ผิดไหมอ่ะฮะผิดหรือเปล่า
หนูทำหูทวนลม
ผิดแต่ก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ
ผิดหรือเปล่า
เอาสิเอาสิ
อืม
ผิดใช่ไหม
ผิดไปแล้ว
ฮะกัดที่นอนเนี่ยผิดใช่ไหม
หนูสำนึกผิดแล้ว
เถียงเหรอ
ต่อไปหนูก็กัดคือเก่านั่นล่ะ
ยังยังกัดอีกกัดอีก
กัดหยอกซื่อซื่อพ่อจ๋า หนูเหงาเนาะบ่มีหมู่ พ่อจ๋าอย่าเฮ็ดหนู อื้อหนูยอมแล้ว หนูสิบ่เฮ็ดอีก เข้าใจ เข้าใจค่ะ นี่ ผิดไปแล้ว ยอมแล้ว พ่อจ๋า
ไม่ไม่ช่วยหรอกไม่ต้องมามอง
ไปหาแม่จ๋าดีกว่า
เดี๋ยวกระโดดมาหาละมาให้ช่วยละ
แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูแหน
เดี๋ยวเดี๋ยว อื ม่
พ่อตีหนู
อีแม่ช่วยคอยนี่
แม่จ๋าพ่อบ่หนูเอ๊ะเอ๊ะพ่ออย่าเฮ็ดหนูแน่พ่อ
อีพ่อจะตีคอย
เฮ้ยเฮ้ยหนูเจ็บได้อย่าเฮ็ด
ดื้อเหรอ
ฮะ
หนูแห้งนะเอ๊ะเอ๊ะ
ดื้อเหรอ ฮะ
ดื้อเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ดื้อเหรอ
ดู
อย่ากัด
อืมท้อง
ทำไมชอบกัดฮะ
พ่อกับแม่อย่าแกล้งหนู
ฮะ อืม
ไม่ได้ขี้มากี่วันแล้ว ฮะ
เพิ่งจะอึไปเมื่อกี้
เปล่าท้องหรือไม่ได้ขี้
หนูขี้อยู่
ฮะ
ไปหนูลงที่นอนเลยพ่อ
หนักขึ้นไหมเนี่ย
อืม กินแซ่บนอนหลับเนาะ
ออกไปแน่ออกไปแน่
พ่ออย่าชี้หน้าหนู
ดู
หนูสำนึก
อย่าให้แม่
อย่ามา
ผิด
ฟ้องนะ
ชี้หน้าคอยเด้อ
แล้ว
อย่าให้แม่ฟ้องนะ
หนูสัญญา
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องค่ะ
อย่าให้แม่ฟ้องนะ
ต่อไปหนูก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ
ว่ากัดที่นอนเนี่ย
ทำเป็นไม่รับไม่รู้
มันเหงาเนาะ
ทำเป็นเสียลม
เดี๋ยวจะให้นอนในกรงเดี๋ยวก่อน
บ่ไป
ดูเอียงหัว
มันร้อน
เดี๋ยวไปนอนในกรง
อยากนอนกับพ่อกับแม่
นอนไหม
อืมบอบอบอ อย่ามาชี้หน้าคอยเด้อคอยบ่มักเด้อ
พ่อก็จ่ม ไปไสดีวะ
ไปเข้ากรงไปเลย
ไปไสดี
เข้ากรงไป
เวลานางงอนนางจะชอบเดินเข้ากรงเอง
ไป
อืม ไปไสดีวะ
เข้ากรง
ไปหาแม่ดีกว่า
ไม่ช่วยหรอกต้องวิ่งมา
แม่จ๋า
ไม่ช่วยไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้น
แม่จ๋า โอ๋โอ๋หนูหน่อย
อืม
โอ๋โอ๋หนูหน่อย
ไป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 